เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม ในวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมอีกแล้วเช่นเคยนะฮะกับเกม Skibidi Tower Defense นะฮะผมในวันนี้นะฮะเราจะมาทำการ Solo Last Stand กันนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการโซโล่โหมด Insane ไปแล้วใช่ไหมซึ่งแน่นอนฮะคอนเทนต์แบบขั้นถัดไปฮะโหมด Last Stand นะฮะซึ่งเป็นโหมดที่ค่อนข้างที่จะยากนะฮะเนื่องจาก monster เนี่ยหรือแบบศัตรูของเราเนี่ยมันมาทั้งหมดด้วยกันถึง 4 ทางพร้อมกันนะแล้วเนื่องด้วยจากมันมา 4 ทางเนี่ยความยากมันก็จะคูณไปเรื่อยๆใช่ไหมแค่ทางเดียวก็เหนื่อยแล้วนี่มันมา 4 ทางนะครับผม ซึ่งในวันนี้นะฮะการโซโล่ของผมเนี่ยเราใช้ comp ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด 5 ตัวละครนี้นะฮะตัวที่1นะฮะขาดไม่ได้อยู่แล้วตัวฟาร์มนะฮะตัวที่2นะฮะหัวใจหลักของเรานะฮะอัปเกรด Titan Drillman นะฮะและตัวที่3นะหัวใจหลักของเราเช่นกันนะฮะคือโคเนอร์นะฮะและหัวใจหลักตัวสุดท้ายของเรานะฮะคือ Titan Clockman นะฮะและตัวที่5นะฮะเป็นตัว early เหรอฮะหรือตัวแบบว่าช่วงต้นเกมนะฮะคอยช่วยแบกแล้วคอยช่วย slow นะฮะคือสปอตไลท์นะฮะผมโอเคหลังจากที่เราได้ 5 ตัวเนี้ยแล้วเนี่ยเราก็พร้อมแล้วยังล่ะเราก็ต้องพร้อมแล้วดิไปลุยกันเลยครับว่าผมจะผ่านไม่ผ่านไปผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าเกมนี้ผ่านไม่ผ่านไม่รู้นะฮะ ผ่านไม่ผ่านไม่รู้นะ ต้องมาลองดูกันอีกทีนะฮะว่าผ่านไม่ผ่านนะฮะผมไปหลังจากนั้นเราก็ ต้องวางตัวฟาร์มครับไปครับก่อนที่มันจะเริ่ม wave ใหม่ไปคูณ2โอเคแล้วเราก็ใช้ auto skip ได้เลยไปหลังจากนี้ก็ยาวๆครับยาวๆครับเราจะฟาร์มตังกันยาวๆไปเลยครับผมโอเคพอเราฟาร์มตังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะทันไหมเนี่ยโอเคทันนะต่อมาคือการวางตัวละคร สุดโหดของเรานะฮะ Titan Drillman ครับผม เราจะวางตัวนี้ประมาณอย่างนี้นะฮะเพื่อให้ครอบคลุมที่สุดนะฮะเนื่องจากมันมา4ทางนะฮะมันจะยากมากเลยฮะถ้าเราวางแบบ ไม่รู้อีโหน่ยเนี่ยฮะ damage ที่ทำได้มันจะไม่ทรงประสิทธิภาพเท่าไหร่ครับเราต้องวางแบบวางให้มันถูกต้องนิดนึงนะซึ่งแน่นอนฮะก็ได้ประมาณตรงนี้มาเนี่ยแหละไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าต้องลองดูครับผมผมก็ทำตามตำรานะฮะจากช่อง The North นะฮะที่เขามีคลิปลงไว้นะฮะสอนลงด่านนี้นะฮะ ยาวๆไปครับยาวๆไปครับยังไหวอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ต่อมาก็ Titan Drillman อีก2ตัวครับวางไปครับแล้วเราก็อัปเกรดมาให้ตันให้หมดเราต้องผ่านวันนี้เราต้องผ่านไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นดูเหมือนผมจะวางสปอตไลท์แมนตัวนี้ผิดว่ะ แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรไม่อยากขายละ เหมือนเราต้องวางข้างหน้านิดนึงป่ะแต่ไม่เป็นไรวางตรงนี้ก็ได้ผมว่าน่าจะได้อยู่แหละโอเคต่อไปพระเอกเราครับพระเอกของเรานั่นก็คือโคนเนอร์ครับผมเราจะวางโคนเนอร์ไปเลยนะครับสองทางเหมือนเดิมนะฮะวางคู่กันนี่ไปเลยฮะ Titan Drillman วางไปฮะรัวๆโอเคอัพมันให้ตันไปเลย ไปอีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งเรื่อยๆครับเกมนี้ยังอีกยาวไกลครับเพิ่ง wave 25นะฮะครึ่งทางแล้วนะครับ ครึ่งทางแล้วผมจะไหวหรือเปล่าไปครับสลับไปเรื่อยๆครับสลับไปเรื่อยๆ wave 30แล้วนะฮะเลย wave 30แล้วนะเรายังไหวอยู่นะเรายังไม่มีหลุดสักตัวนะในตอนนี้แต่ไม่รู้อนาคตจะมีหลุดหรือเปล่าโอเคเราต้องไหวครับเราต้องไหวทุกคนท่องไว้ท่องไว้ต้องไหวครับต้องไหวไม่ไหวไม่ได้ครับ ไม่ไหวแล้วผมจะเอาอะไรลงล่ะใช่ปะล่ะ เดี๋ยวเราต้องลง Cloner ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ เพราะว่าผมเคยลองโซโล่มาแล้วประมาณ wave ที่ 40 มั้ง มันยากมากเลยฮะ คือมันจะมาแบบผมกระหน่ำฮะ แล้วเราจะไม่ไหวเอาฮะ ซึ่งตอนนี้นะฮะ เราต้องแบบว่าฟาร์มตังค์ให้ได้มากที่สุดนะ ซึ่งตอนนี้จะพอปะวะ ไปครับ เดี๋ยวเราจะวาง Cloner ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ wave 40 เลยฮะว่าผมจะไหวหรือไม่ไหวฮะ ศึกตัดสินชี้ชะตาอยู่ตรงนั้นครับผม ถ้าเกิดไหวแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเป็นอีกเรื่องครับ ไปครับยาวๆ
2,000 years later.
โอเคครับ wave 40 แล้วนะฮะ ดูเหมือนเรายังจะไหวอยู่นะ เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ผมมาไกลขนาดนี้ด้วยตัวคนเดียวนะครับผมต้องขอย้ำว่าด้วยตัวคนเดียวนะ ปกตินี่ไม่รอดแล้วนะ ปกตินี่ปลิวไปนานแล้ว แต่นี่ก็ยังรอดอยู่นะฮะ ยังรอดอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ยังไหว ยังไหว ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ยังไหวอยู่นะ ยังไหวอยู่นะ โอ้โห เมื่อกี้แบบหวาดเสียว <laughs> หวาดเสียวเลย เกือบแล้ว เกือบหลุดแล้วเมื่อกี้ วางก่อน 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 โอเค เหลืออีกทางนึง เหลือทางนึง เหลือตรงนี้ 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 โอเค วางไปอีก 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 วางไปอีกครับ โอเค รู้สึกว่า wave นี้น่าเป็น wave ที่ผมต้องเก็บตังค์แล้ว อีก2 wave ครับ อีก2 wave เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องลง Titan Clockman นะฮะ ซึ่งเราต้องมีตังค์อยู่นิดนึงนะ เพราะว่าตามแบบว่าตามตำราที่ผมไปศึกษามานะ เดี๋ยวเราต้องวาง Titan Clockman ประมาณ 3 ตัวนะฮะ แล้วก็คอยย้อนเวลา Necromancer นะฮะผม โอเค ใกล้ละ wave 49 แล้วทุกคน ความฝันผมใกล้เป็นจริงแล้ว ความฝันของผม ไหน มันเกิดตรงไหน ไอ Necro มันเกิดตรงไหน Necro เกิดตรงนี้ Necro เกิดตรงนี้ วางเลย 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 วางประมาณตรงนี้ เอา30เต็มเต็มเต็มแป๊บนึง ชิบหายแล้วโลก โลกทุกคน ผมโลก ยังได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ แล้วเราก็เดี๋ยวเอา skill ย้อนเวลามันกลับไปนะ ไปทีนึง ย้อนกลับไปหนุ่ม โอ้ชิลเลยว่ะ หรือว่าผมไม่ต้องย้อนเวลาก็ได้วะ ลองดูป่ะ เฮ้ยย้อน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 อย่าเพิ่งเดินมาอย่าเพิ่งเดินมาอย่าเพิ่งเดินมา อย่าเพิ่งเดินมาอย่าเพิ่งเดินมา อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับ ไปครับ ย้อนกลับไปครับ ทุกคน ใกล้แล้วเลือดมันกำลังจะหมดแล้ว หมดแล้ว เอาไปอีกทีนึง เรียบร้อยแล้วครับ yes ในที่สุดครับทุกคน ผมก็ โซโล่โหมดนี้ผ่านจนได้นะฮะ หลังจากที่ ผมอดอัดอั้นมานานนะฮะในการฟาร์มด่านนี้นะ เพราะว่ามันมีแบบว่ารางวัล reward เนี่ยเป็น EXP ของ Battle Pass นะฮะ ซึ่ง Battle Pass เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีรางวัลที่น่าสนใจนะฮะผม และไหนยังจะมีแบบเหรียญในนี้อีกฮะในการสุ่ม ซึ่งตัวนี้ครับผมเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า ผมต้องโซโล่ตรงนี้ให้ได้ เพราะว่า จะให้ไลฟ์สดทั้งวันทั้งคืนมันก็ไม่ไหวใช่ไหมล่ะเราก็ต้องฟาร์มนอกรอบอะไรของเราบ้างฮะ ซึ่งแน่นอนฮะเซตนี้ฮะตอบโจทย์นะฮะผม แล้วก็เรียบร้อยไปแล้วฮะ สำหรับด่านนี้นะฮะ Last Stand ผมก็โซโล่ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ และแน่นอนฮะ ปิดท้ายคลิปครับ เอาตังละลายเล่นครับ ไปเลย อันนี้ได้อะไรเนี่ย Ultimate Titan TV Man แล้วก็พวกนี้ใช่ไหม เราอย่าหาส่วนไม่ครับ เราสุ่มเล่นไปเลยครับผม ไปครับ skip ด้วยผมอ่ะ เป็นไงล่ะ อีกสักทีนึง เป็นไงล่ะ อีกสักทีนึง เป็นไงล่ะ อีกสักทีนึง พอแล้วพอแล้วพอแล้วเกิน มันเกินไปแล้ว โอเค อันนี้ รอ9กล่องเหรอไม่รอดิ สุ่มดิ ไปครับ สุ่มดิครับ ไปครับ เรียบร้อยครับผม GG ครับสำหรับเกมนี้ หมดทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งอันนะฮะ และแน่นอนนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ และสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะฮะชอบใจถูกใจหรือสนุกมากมายนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่มีข้อแนะนำข้อเสนอแนะหรือข้อติชมอันใดนะฮะก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ